คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ แหมคลิปนี้อยากจะพามาดูนี่มันสะใจ ได้จอมอนิเตอร์ 24 นิ้วมา โอ้โห อัตราส่วน 16:9 นี่ครับ 24 นิ้ว 2 ฟุตเลย นะฮะยี่ห้อ Xpose อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ยี่ห้อ Xpose ก็สะใจมากเลยนะครับ จอเก่ามันก็ฟิล์มมันร่อน เริ่มร่อนแล้วก็เลยเปลี่ยน ราคาแค่ 2,000 บวกนิดๆนะครับ แต่ถ้า ไปได้ช่วง flash sale ก็เหลือไม่ถึง 2,000 นะครับ เหลือไม่ถึง 2,000 มัน 1,800 1,900 คุ้มมากๆครับ คุ้มมากๆ เป็นมอนิเตอร์ใช้กับคอมนะครับ PC นะ นี่ได้จอใหม่จะพามาดูนี่เลยครับ นี่เดี๋ยวให้เวลาจะออกก่อน นี่พามาดูนี่ นี่ครับ คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ จะพาไปดู langrisser langrisser ภาคคอมพิวเตอร์นี่นะครับ ภาค PC นี่ ภาคคอมพิวเตอร์นี่ นะครับ นี่เลย นี่ กล้องมันจับจอได้ไม่สุดนะฮะไม่หมดเพราะจอมันใหญ่นะฮะ24 นิ้วกว้างมากเลย อ่ะนี่ครับ langrisser ภาค PC นี่ฮะ เห็นไหมครับ เอาเต็มจอเลยดีไหม ให้เต็มเลยนั่นนี่ให้สะใจไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อน นี่ฮะพอมาดู langrisser ภาค PC เนี่ยภาคคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปเนี่ยโอ้โหมันสะใจมากเลยจอมันใหญ่ โอ้ใหญ่กว่าจอมือถือนี่ โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่หลายสิบเท่าครับ ก็จะได้มาดูรายละเอียดของเขาครับนี่เลยนี่เลย เล่นกับใช้ Apple ก็ได้นี่ฮะ ใช้ของ Apple ก็เล่นได้นะครับเนี่ย แล้วก็ใช้ของ ไอ้ Android ก็ได้นะครับ iOS ก็ได้ Android ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นี่ครับ เนี่ยจะเป็นตัวอย่างมีเสียงด้วยในจอเขามีเสียงเลยเดี๋ยวเอา เร่งเสียงให้ดังหน่อย จะได้เข้า บันทึกเสียงเข้าไปด้วย นี่ แต่ว่า เป็นเสียงอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนี่น่าจะเป็นเวอร์ชั่น อะไรอะ เวอร์ชันระดับโลกอะเนาะทั่วไปครับ นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเขานะครับนี่ จอตัวอย่างนี้ก็เปิดจอใหญ่ได้ไหมเนี่ย ได้ด้วยนี่เห็นไหมครับ ตัวอย่างเปิดจอใหญ่ได้ด้วย ผมเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลย นะคุณผู้ชมนี่มี ที่มีคอมพิวเตอร์ ตั้งโต๊ะนะครับ คอมพิวเตอร์ PC Desktop เนี่ย เอามาเล่นกับภาคนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นอังกฤษหมดนะครับ อังกฤษหมด นะจะเป็นภาค global นะฮะ เนี่ย แต่ว่าเป็นเนื้อหาดูแล้วเป็นเนื้อหาเดียวกันกับที่เราเล่นในมือถือครับ นะฮะอันนี้คือเริ่มต้นเลยเริ่มต้น นะเริ่มต้นด่านหนึ่งเลย โอ้สุดจะสะใจพี่น้องนี่ โชว์เข้าไปเห็นไหมครับนี่ครับ นิเกรเนียอันนี้แมทธิว นี่แมทธิวนะฮะ นี่ fighter นี่นะครับแมทธิว fighter เป็นได้หลายแบบนะครับอันนี้หลายตัวละครนะอันนี้เกรเนีย นี่ แมทธิวลุย หมวนเดียวจบ อันนี้เจสสิก้าเนี่ยเจสสิก้า ไม่มีภาษาไทยนะฮะใครที่พอภาษาอังกฤษพอได้ก็โอเคนะฮะเนี่ยเล่นเนี่ยสนุกนะฮะ โอ้ยมันเต็มตานะฮะเล่นอยู่กับบ้าน เนี่ยแล้วก็มันสามารถเล่นโคกันได้นะ เล่นบนอยู่บ้านเล่นบนจอคอมได้แล้วก็เวลาออกนอกบ้านก็ช่วงนั่งรอรถเมล์รอเพื่อนรออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเล่นในมือถือได้ โดยใช้ ID เดียวกันนะครับ อ่ะอันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี้เราย่อตัวอย่างมาแล้วนะครับปิดตัวอย่างไปก่อนยาวนะครับตัวอย่างยาว อ๋อไม่ยาวนี่3 นาที3 นาทีมันมีอีกชุดหนึ่งที่ ตัวอย่างอ่ะเป็นเกือบชั่วโมงอ่ะ เนี่ยก็จบตัวอย่างในภาคของ Battle Mode แล้วนะครับแต่นี้ก็มาเป็น เพจ Character ตัวละครนะฮะ อังกฤษหมดครับ Global Network เนี่ยแล้วก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับเข้าไปดูใน Facebook ได้ ก็ลองเลื่อนไปดูข้างล่างนะครับนี่ครับก็จะมี langrisser Fan Art Contest Gallery เนี่ยเข้าไปดูได้นะครับ เนี่ยเข้าไปดูเขาก็จะเปิดหน้าเพจมาอีกเพจหนึ่งเนี่ยฮะ เป็นอีกเพจหนึ่งเลยเนี่ย ก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษหน่อย ใช้ Google แปลเป็นไทยได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะมันแปลแถวๆเนี้ย Google แปลไทยอ่ะ Translate นี่ Translate นี่ครับ อ๋อไม่มีฮะ Detect Language ไม่มีครับมีอังกฤษได้อย่างเดียว มีอังกฤษอย่างเดียวนะครับก็โอเคแปลว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วล่ะนี่ครับ นี่ฮะ นะฮะก็โอเคนะครับ เรามาดูหน้า langrisser ของเราเพจ langrisser นะครับก็มีนี่ฮะ langrisser Fan Art Contest Strategy Squad Detail อะไรเนี่ยครับเนี่ย เข้าไปดูได้เลยเนี่ยเขาก็จะเปิดเพจมาให้ใหม่ นะอันนี้คือ detail ในเรื่องของการ strategy content PVP ยังไง PVE เป็นยังไง นี่นะครับ นี่ฮะแล้วก็ มันเป็นภาษาอังกฤษหมดนี่เนี่ยต้องแปลกันหน่อยละ นะครับก็โอเคนะครับ อ่ะเข้าไปดูกันต่อไป Langrisser Mobile is now available อันนี้เขาก็มาแจ้งด้วยว่าตอนนี้ Langrisser เนี่ยมีภาค mobile ที่เราเล่นกันแล้วคือในมือถือนะฮะเนี่ยก็มาแนะนำตรงนี้ แล้วก็ Play Langrisser Mobile เนี่ย for Change to Win เนี่ย ก็สามารถที่จะเอา mobile มาเล่นใน Windows ได้นะครับเขาก็จะบอกแนะนำวิธีการใช้ นะครับ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น อ่ะมาดูต่อไปนะครับข้างล่างก็จะเป็น character นะครับที่เพจของ langrisser เพจหลักนะฮะ นี่ก็เป็น character นี่ฮะ character นี่ก็เปลี่ยนได้นี่ครับ นี่เนี่ย ก็ลงมาดูเนี่ยมี character หลายตัวละครนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย หลายตัวละครเนี่ยซึ่งตัวละครพวกนี้บางทีเนี่ย Dragon Slayer เนี่ย Sorceress เนี่ยเราไม่เจอ ในมือถือนะ ยังไม่ลงนะตัวละครตัวนี้ยังไม่ลงในมือถือนะครับ นี่ก็อีกตัวละครหนึ่งเนี่ย Elf Shaman เนี่ย นี่ก็ยังไม่ลง นะฮะ นี่ยังไม่ลง Warrior of Light เนี่ย Battle God นี่ก็ยังครับ เนี่ยฮะ นี่ก็อะไรเนี่ย Arbiter of Destiny นี่ก็ยังไม่เจอเลยนะก็รอดูต่อไปครับสักระยะหนึ่งครับคงก็ค่อยทยอยลง นะแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างก็จะมี นี่มีตัวอย่างตรงนี้ตัวอย่างตรงนี้ยาวเนี่ย30 นาทีนะครับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้ามี PC เข้ามาดูได้นะครับ พิมพ์ใน Google ว่า langrisser เท่านั้นแหละครับ langrisser PC มันก็จะขึ้นเลย นะฮะ ขยายได้เหมือนเดิม นะครับ เนี่ยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด มันจะอลังการเต็มจอเลย นะ ครับแล้วก็สามารถ skip ตรงนี้ได้ด้านบนมุมขวาบนนะ skip ผ่านตรงนี้ได้ นะ ก็โอเค ฮะเขา ดูตัวอย่างคร่าวๆแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปข้างล่าง นะก็จะเป็น history เป็นเรื่องราวของเขานี่ก็จะเป็นประวัติเรื่องราวของเขาว่า langrisser เนี่ยเมื่อปี 1991 เนี่ย นะครับ 1991 เนี่ยก็จะ เป็นภาคหนึ่งนะครับ langrisser ภาคหนึ่งลงในเครื่อง Sega Mega Drive นี่นะครับนี่ฮะ Sega Mega Drive อันนี้เลยนี่ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีลง PC ด้วยนะครับ นี่ฮะ ภาคหนึ่งแล้วก็พอปี 1994 ก็จะเป็นภาค2เนี่ยครับเห็นไหมครับ ภาค2ตรงนี้นะครับ langrisser ภาค2ก็จะลงใน Sega Mega Drive เหมือนกัน แล้วก็ไปลงในเครื่อง Super Famicom ด้วย ลงใน PlayStation ด้วยลงใน Sega Saturn ด้วย ลงในเครื่อง PC ด้วยโอ้โหภาค2นี่ลงหลาย แพลตฟอร์มนะครับหลายแพลตฟอร์มเลย ทั้งเครื่องเกมคอนโซลด้วยแล้วก็ PC ด้วย ปี 1996 ประวัติเขานะเนี่ย 1996 ก็เป็น langrisser 3 นะครับ เนี่ยก็จะลงในแพลตฟอร์มของ Sega Saturn PC แล้วก็ PlayStation 2 เนี่ยตอนนี้เราไม่มีโอกาสได้เล่นเลย เราเล่นได้แต่ภาคแรก PlayStation 1 นะฮะแล้วก็ภาค 2 เนี่ยได้เล่นอยู่นะ เนี่ยภาค2อ่ะแอดได้เล่นอยู่ ที่ Sega Mega Drive แต่ภาค 3 นี่ไม่ได้เล่น นะฮะ ภาค 3 ไม่ได้เล่นแล้วก็ภาคต่อไปปี 1997 1997 langrisser ก็ภาคที่ 4 ใช่ไหมครับ ภาคที่ 4 ก็มาลงแพลตฟอร์ม Sega Saturn กับ PlayStation เพราะว่าปี 1997 เนี่ย Sega Mega Drive ภาคอันไอเครื่องดำๆอ่ะ มันหมดไปจากตลาดแล้วไม่มีการพัฒนาต่อแล้ว เขาก็จะออก Sega Saturn มา ซึ่งเครื่องราคาสูงอยู่นะ เราก็เลยไม่ได้ซื้ออดเล่น กดเจอทั้งปี 1998 ก็ langrisser ก็ออกภาคที่ 5 นะ The End of Legend นี่ภาคที่ 5 ก็ลงในแพลตฟอร์ม Sega Saturn กับ PlayStation ไม่มี PC ฮะลงใน เกมคอนโซลอย่างเดียวเลย 2 ค่าย ค่าย Sega กับค่าย PlayStation ค่ายของอะไรอ่ะ ก็นั่นแหละเกมเพลย์แหละนะครับ เนี่ยก็จะมีแค่นี้ อันนี้เป็น ล่าสุดนะครับ ประวัติล่าสุดภาค 5 แล้วต่อจากนั้นมาก็จะมีนี่เลยเนี่ย langrisser on Mobile นะ langrisser SEA นะแล้วก็ langrisser ที่ดูตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้ที่เป็น Global Network นะครับนะฮะอันนี้คือเรื่องราวของ langrisser ก็ เอามาฝากกันนะครับ เอามาฝากเอามาแชร์เพื่อนๆสมาชิก ผู้ที่ชื่นชอบเกมวางแผนฝึกสมองประลองปัญญานะครับกับ langrisser ก็ขอโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ